สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดอัดหน้าจอนะครับ โอเค มีวิธีนะครับแอร์เช้านะครับ ตัวนี้นะครับ ไปที่ Google ครับ ไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า แอร์เช้าไปเลยนะครับ A I R S H What เอาไหมครับ A I R S H O U ตัวนี้นะครับ S กดไปที่อันแรกเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็มาโหลดตรงนี้ก็ได้ แต่สำหรับผมผมโหลดมาแล้วผมไม่ต้องทำแล้ว ขอบคุณครับ แล้วมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับ โอเค ถ้าทุกท่านชอบวิดีโอนี้กดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บาย